กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 242 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 11 เดือนเมษายน พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 25 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทจ้ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ <coughs> จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 หลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวค่ะ ขออนุญาตซูมก่อนนะคะพี่ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ปี 2481 จ้ะ รายการที่ 2 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 สมเด็จเนื้อเขียวนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงพ่อเขียนจ้ะ ด้านหลังพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ หลวงพ่อเขียนจ้ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อโสธรค่ะ ปี 2534 จ้ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ 5 นะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 พระรอดค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 หลวงปู่ชาสุภัทโทนะคะ หลวงปู่ชารายการที่7นะคะ วัดหนองป่าพงค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ รายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะ รายการที่9หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10หลวงพ่อกระเสมเขมโกค่ะ ปี2518จ้ะ หลวงพ่อกระเสมเขมโกนะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อกระเสมเขมโกค่ะ รายการที่10จ้ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11พระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงจ้ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูจ้ะรายการที่13นะคะพี่ๆค่ะต่อไปรายการที่14ค่ะ14หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16สมเด็จเกศชโยจ้ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17หลวงพ่อนำวัดดอนศาลาค่ะ ปี2519นะคะหลวงพ่อนำวัดดอนศาลาค่ะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18สมเด็จรัศมีค่ะมีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะ ด้านหลัง น่าจะเป็นปลาดุกนะคะ2ตัว สมเด็จรัศมีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ รายการที่18นะคะต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19เป็นพระนางพญาค่ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจ้ะ มาในเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ รายการที่20ค่ะ ต่อไปรายการที่21ค่ะ21เป็นตะกรุดโทนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจากรายการที่21นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่22ค่ะ22เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจะรายการที่23นะคะพี่ๆค่ะ ต่ออุ๊ยโทษทีค่ะรายการที่22ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่23ค่ะ23เป็น สมเด็จ พิมพ์ชินราชนะคะ เนื้อสีดำใบลานนะคะ รายการที่23ค่ะ สมเด็จพิมพ์ชินราชค่ะเนื้อสีดำใบลานค่ะ ต่อไปรายการที่24ค่ะ รายการที่24หลวงปู่แสนนะคะ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆค่ะหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะ ต่อไปรายการที่25ค่ะ25พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบค่ะกรุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ 300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่1จ้ะ เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รุ่น2ค่ะ ปี2511ค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ รายการพิเศษรายการที่1นะคะ ปี2511ค่ะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ500 บาทค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะ รายการพิเศษรายการที่2เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ สมเด็จวัดเกศชโยค่ะ มาในเลี่ยมค่ะพี่ขา500 บาทค่ะ รายการพิเศษรายการที่2นะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่3ค่ะ รายการพิเศษรายการที่3เป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปี2469นะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ รายการพิเศษรายการที่3นะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขา จ้ะครบแล้วทั้ง25รายการแล้วก็รายการพิเศษ2รายการ3รายการนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ